สวัสดีครับ เจอกันคราวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เขียนตัวอักษร บนไอน้ำอะไรพวกนี้นะทำนองนี้แบบไอน้ำบนกระจกนะครับ เตรียมเตรียมภาพไปทั้งสองภาพนะก็คือภาพนี้นะครับกับ ภาพ ภาพนี้ภาพพื้นหลังนี้จะเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าจะเลือก ครับ ตรงนี้พอเราได้หามาสองภาพแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยนำนำภาพ นำภาพแรกนะครับ เอามา ย้ายมาทับไว้นะครับ เดี๋ยวให้เราทำการ ตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ทำการ กด Ctrl T นะครับ Ctrl T อันนี้ก็ ลาก ลากออกมาเลยนะครับลากกรอบนี้ออกมาเลยเราจะได้แบบ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ อันนี้ ที่ให้ลากนี้เราจะได้แบบ เลือก เลือก เลือกระดับ หรือว่า ระดับไอ้ตัวแถวนี้นะครับ อ พอได้ตำแหน่งตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้เรา มานะครับมาคลิกตัวนี้ layer สองเนี่ย ตัวคำว่า New City เนี่ยดันขึ้นไป นะครับ เสร็จแล้ว ให้เราทำการ แต่งตัวนี้ฮะแต่งให้แต่งให้เบลอนะครับ ก็โดยมา คลิกที่ตัว ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์แล้วก็มาที่เบลอ นะครับเบลอมาที่ตัวนี้ครับ Gaussian Blur ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ Gaussian Blur ครับ จัดจัดระดับ ความเบลอ ว่า ประมาณว่าอยู่ในละอองฝนแล้วจะเบลอสักประมาณ ประมาณนี้ก็ได้นะผมจะใช้แค่ประมาณแปด นะครับแปด แปดพิกเซลโอเค อ่า ตอนนี้หลังจากที่เราทำตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ให้เรามาเลือกตัวนี้ ตัว normal เนี่ยครับเห็นไหมตัว normal เลือกที่ overlay นะครับตอนนี้ก็จะได้ภาพนี้มานะครับได้ภาพนี้ ที่จริง ไปที่ darken นะครับ darken ตัวนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ ให้เรามาที่ตัว overlay ดูนะตัวนี้ เราก็เอาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกอีกทีครับ ไปที่ตัว multiply นะ multiply เพื่อให้ภาพ สังเกตว่าภาพเนี่ยจะ มัวลงค้ำลง นะครับมัวลงค้ำลง อันนี้ พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามา มาที่ตัวอักษรนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยครับ คลิกเลยนะครับ คลิกที่ตัวอักษรเลยนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ นะ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับของผมจะพิมพ์แบบตัวธรรมดาธรรมดาก็ จะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ เลือกขนาดภาพ ครับ ขนาดภาพก็ แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ก็ติ๊กถูก เสร็จแล้วก็ มาที่ Ctrl T นะครับ Ctrl แล้วก็ T ทำการยืด ยืด จะยืดยังไงก็ได้นะครับ เมื่อเราได้แล้วก็ จัด จัด จัดไปเลยก็ได้นะครับ จัดไปเลยก็ได้ เอาไว้ทางแถวนี้กันก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ ติ๊กที่ถูกนะครับ ติ๊กตัว ติ๊กที่ถูก อันนี้ หลังจากที่เราได้ตัวอักษรแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวฟิลเตอร์เหมือนเดิมครับ ฟิลเตอร์ ก็คลิกที่ตัว ฟิลเตอร์นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ตัวนี้ครับ อ่า Liquify นะครับ ใช่น่าจะใช่นะครับ ตัวนี้นะครับ Liquify คลิกเลย เสร็จแล้วก็โอเค อ่า คราวนี้ก็ คราวนี้ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เราให้เรามาแต่ง แต่ง อ่า หยาดน้ำที่จะให้เขาไหลหรือว่าอะไรนะครับ ก็ แต่งตัวนี้ ถ้าตัวนี้หน่อยก็จะเป็นเส้นที่เล็กนะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มมากขึ้นนะขนาดแล้วก็เส้นก็จะใหญ่ขึ้น ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับ ปรับเลยก็ จะปรับตั้งแต่ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้เลยฮะ ลากลงมาเลยฮะ อืม ลากไปเลยนะ แล้วปรับแต่ง ปรับแต่งตามจินตนาการว่า น้ำประมาณ ประมาณไหนนะ เพื่อที่ว่า เพราะเราทำ ทำมุมตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็ ก็กะดูว่าเขาจะ มาประมาณไหนนะครับ ประมาณไหน อันนี้ก็ปรับปรับแต่งตัวนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ ในเส้นก็จะใหญ่ขึ้นนะ ครับ เออเล็กไป ปรับแต่งไปได้ตามใจชอบนะครับ กะว่า ให้ให้เราพอใจให้เราพอใจนะครับ เพราะน้ำมันก็ไม่คงที่นะเราก็ ปรับไป สมมติว่าถ้าผมก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา คลิกที่โอเค อ่า ก็ละเราก็จะมาได้ อ่า ตัว นี้นะครับคราวนี้ ให้เรา อ่า ไปที่ ตัว Control T นะครับให้เรามาที่ Move เนี่ยครับ Move เสร็จแล้วก็ Control T สักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อแต่ง เพื่อแต่งภาพใหม่เพื่อเพื่อจัด เพื่อจัด จัดภาพจัดภาพให้เข้าที่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เราจะยืดหรือจะอะไรก็ได้เลยนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูก เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ นะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามา ไป ที่ตัว ตัวนี้นะครับตัวนี้ normal มาคลิกที่ overlay ครับนี่เนี่ยตอนนี้คลิกที่ overlay แล้วเสร็จแล้วก็ ตัวนี้ครับเสร็จแล้วมันจะมีนะฮะ ครับ อ พอเราได้ตัวนี้แล้วครับให้เราให้เรา อ่า ให้เรานำตัวตัวนี้ขึ้นมาข้างบนนะครับ ดันตัว layer ตัวนี้ตัว New City เนี่ยขึ้นมาข้างบน นะครับ เสร็จแล้วให้เรามา เลือกที่ตัว overlay นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวไอจะเลือก overlay หรือ soft หรือ soft light ก็ได้นะครับ แต่ก็จะได้ตัวนี้หรือว่าจะเลือก soft light ก็ได้หรือแต่ว่าแล้วแต่ว่าใครจะ ชอบตรงไหนนะครับ อันนี้ผมจะเลือก ตัว overlay นะครับ ก็จะได้ประมาณว่าภาพแล้วก็จะสว่าง นะครับ เสร็จแล้วก็ให้มาคลิกที่ตัวนี้นะครับ layer layer ล่างนี้ layer ที่เป็นตัวอักษรนะครับ layer ที่เป็นตัวอักษร ให้เราทำการ copy ขึ้นมาหนึ่งนะครับ ก็กด Ctrl แล้วก็ J นะครับ Ctrl J ไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ให้เราใส่ mask นะครับ ใส่ mask ก็คือตัวนี้ ใส่มาร์กเข้าไป อันนี้ก็ จะมาแต่งตัว โทษนะครับตัวนี้ ตัว brush คลิกที่ brush นะฮะตัว ประมาณนี้ก็ได้ครับนี่ฮะระบายเลยครับ เข้าไปเลย ให้ ให้ตัวหนังสือเนี่ยก็เบลอ ครับ โอเค แต่ผมก็จะเอาประมาณเบอร์ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรามา แต่งที่ตัวนี้หน่อยก็ได้นะครับตัว อันนี้เสร็จแล้วก็ให้เราทำการชิป นะครับ กดตัวล่างก่อนนะครับ แล้วก็ทำการชิปแล้วก็กดตัวบน อันนี้ก็ให้เรา มากดที่ move นะครับ move คราวนี้ก็เลื่อนเลยฮะเลื่อน เลื่อนภาพว่า อืม ก็ดู ดูกะ มุมหรือระยะระยะ หยดน้ำหรือว่าอะไรนะครับ อันนี้ถ้าเรานี่เสร็จแล้วเราก็ Ctrl T ก็ได้นะครับ Ctrl T อีกเพื่อ ปรับ ตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น นะครับเสร็จแล้วก็ติ๊กถูก นะ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็มาซูมดู นี่ครับ ก็ เป็น แนะนำตัวอักษรที่ เขียนแบบ นอกกระจกอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ว่า อาจจะไม่ไม่เนียนแต่ว่า ก็แต่งได้ตามจินตนาการของแต่ละแต่ละท่านนะครับ วันนี้ผมก็แนะนำเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ